สวัสดีค่ะเมย์นะคะ ก็วันนี้เมย์อยู่ในห้องน้ำนะมันทำคลิปนะคะจากภาคต่อของคราวที่แล้วที่ล้างเครื่องสำอางให้ดูกันนะคะ วันนี้ก็เลย จะมาทำทริคเล็กๆน้อยๆนะที่เมย์ใช้นะคะ หลังจากที่ล้างเครื่องสำอางบอกออกหมดมีแบบทรีทเมนต์อะไรบ้างนะคะ ก็คิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ปกตินะคะหลังจากที่ ล้างทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะเมย์ก็จะมี option เสริมบ้างนะคะว่าอาจจะมีสครับหน้าสครับผิวนะคะแล้วก็ใช้มาสก์ชีสมาสก์ต่างๆนะคะก็วันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตแล้วกันบางตัวนะที่ใช้บ่อยๆช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนขั้นตอนของการสครับผิวนะคะเมย์ก็จะใช้อยู่2ตัว นะคะก็ตัวแรกจะเป็น Bioderma นะคะ Hydra Bio นะคะ Exfoliating Cream ซึ่งตัวเนี้ย จะช่วยเรื่องของสครับผิวก็ใช้เหมือนสครับทั่วไปนะคะก็ทาแล้วก็วนออกนะคะซึ่งตัวนี้สครับค่อนข้างเม็ดเยอะเหมือนกันก็จะใช้ตัวนี้หรืออีกตัวหนึ่งที่เป็น option ซึ่งตอนนี้เมย์ใช้บ่อยกว่านะคะก็คือจะเป็นตัวแปรง ล้างหน้านี่เลย อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะคะนี่ เป็นตัว Kuron นะคะ Gentle Brightening Cleansing Mousse กับแปรงซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตใช้ตัวนี้ด้วยนะอื่นนะคะ1หน้าต้องเปียกแปรงต้องเปียกนะคะก็เอาไป จุ่มน้ำนะคะนิดนึงนะให้หัวแปรงเนี่ยเปียกนะคะจากนั้นปั๊มตัวนี้ลงไป ประมาณนี้นะ จากนั้นเมย์ก็จะ เนี่ยแต้มลงไปแล้วก็ เปิดปุ่มหมุนเลย ซึ่งวิธีใช้เมย์จะอย่างนี้ ก็ แต่ละจุดก็ไม่ต้องทำนานนะคะ ทำแค่แบบ ผ่านๆอะไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า มันจะแสบผิวถ้าใครเริ่มรู้สึกเจ็บผิวก็คือวางห่างๆผิวนิดนึงไม่ต้องชิดมาก อย่ากดนะคะก็ให้มันหมุนไป เขาจะมีบอกนะว่าใช้กี่วิกี่วิอะไรเงี้ยแต่เมย์ก็กะกะเอา แค่แบบผ่านๆให้ทั่วๆ
ประมาณนี้
เสร็จเรียบร้อยนะคะ ติด ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นแบบ มูสนะอยู่ผิวอย่างนี้นะคะก็ไม่ควรทิ้งนานก็เดี๋ยวไปล้างออกแต่ก่อนล้างออกเดี๋ยวสครับปากจะมีสครับปากให้ด้วยก็แบบผ่านๆตรงนี้ แค่นี้พอนะคะเดี๋ยวไปล้างออกแล้วเดี๋ยวกลับมา นี่นะคะเมย์จะพูดถึงวิธีการล้างแปรงตัวนี้นะก็คือว่าพอเราใช้เสร็จมันก็จะมีเป็นฟองโฟมแบบนี้ใช่ไหมคะวิธีของเมย์คือการผ่านน้ำโดยที่ เอามือรองน้ำนะคะจากนั้นปั่นลงในน้ำนะคะแล้วก็ถูกับฝ่ามือเพื่อที่ว่าสิ่งสกปรกแล้วก็พวกโฟมเนี่ยมันจะได้หลุดออกหมดนะ จากนั้นก็ จะใช้เป็น เมย์จะใช้เป็นทิชชู่อย่างนี้นะคะแล้วก็ปั่นลงบนอันนี้เบาๆนะคะเพื่อที่จะซับน้ำมัน จากนั้นก็เดี๋ยวจะผึ่งมันให้แห้งนะคะซึ่งตัวนี้อยากจะบอกว่า ไม่สามารถใช้กับพวกเจลได้นะคือเมย์ลองแล้วนะคะอยากจะลองใช้กับพวก cleansing gel ที่มีแต่ปรากฏว่า คิดว่าใช้กับพวกมูสแบบนี้มันจะดีกว่าเนื่องจากว่ามัน มีเขาเรียกอะไรอะลดแรงกระแทกกับผิวอะคือมูสมันจะค่อนข้างเป็นฟองๆใช่ไหมมันจะไม่สัมผัสทำให้แรงนะไม่สัมผัสผิวโดยตรงถ้าเป็นเจลเนี่ยมันอาจจะเพียวไปนะคะมันอาจจะ ถูกับผิวแรงเกินไปตัวนี้มันก็จะช่วยลดแรงกระทบกับผิวนะก็ทำให้อ่อนโยนขึ้นนะคะสามารถใช้ ฟองตัวตีโฟมอะไรของที่เพื่อนๆใช้อยู่ก็ใช้ได้นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูทรีทเมนต์ต่อไปนี่นะคะก็หลังจากไป สครับด้วยแปรงขัดผิวมาแล้วนะคะก็ รู้สึกทุกครั้งที่ใช้จะรู้สึกว่าผิวมันนิ่มขึ้นแล้วก็เรียบขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามันไป ขจัดพวก เขาเรียกอะไรเซลล์ผิวที่ตายแล้วแล้วก็อะไรต่างๆนะ สิวเซียนมีน้อยลงนะคะก็ชอบมากๆสำหรับตัวนี้ step ต่อไปคือการมาร์กและทรีทเมนต์